สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ พาคุณผู้ชมมาชมสวนอีกแล้วนะคะ ชมสวนหน้าร้อนค่ะ หน้าแล้งค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงเพชรบ้านลาดไม่ติดค่ะ เพชรบ้านลาดไม่ติดเลย น้ำดอกไม้ปีที่แล้วติดดกมาก ปีนี้ติดนิดหน่อยค่ะ แถบนี้มีแต่รากไผ่กิมซุงค่ะคุณผู้ชม รากไผ่กิมซุงทั้งนั้นเลย ต้นผลไม้ที่เราปลูกไว้แถวนี้ก็เลยไม่ค่อยงามไม่ค่อยดี พ่อบ้านก็เลยว่าเรามีไผ่กิมซุงอยู่สามแถวเนาะจะตัดทิ้งซะสองแถว เหลือไว้หนึ่งแถว ติดถนนนู่นค่ะ นี่ค่ะ เขาเริ่มตัดไปเรื่อยๆแล้ว เพราะว่าแถบเนี้ย ดินแถวเนี้ย รากไผ่กิมซุง เยอะมากๆ แน่นไปหมดเลยค่ะ อันนี้ต้นตะลิงปิงก็เขารอดตายแล้วนะ แบบรากเนาะรากไผ่กิมซุงเยอะมากๆ อันนี้เขียวเสวยสี่ต้นนี่ตั้งแต่ปลูก น้ำดอกไม้เขาเป็นลูกแล้วค่ะ แต่เขียวเสวยไม่เป็นลูก เขียวเสวยนี่ติดลูกยากมากค่ะ ถ้าเราปลูกไม่เป็นเนาะเราไม่ใช่ชาวสวนที่ระดับฝีมือนะเขารู้วิธีใส่ปุ๋ยรู้วิธีเร่งตาดอกยังไงนี่เราปลูกธรรมชาติปลูกแบบบ้านๆไม่ได้ทำอะไรกับเขาไม่ติดลูกเลยค่ะ ไม่ติดลูก เพราะบ้านว่ามันไม่ติดลูกก็จะตัดโค่นทิ้งละ ก็บอกเขาว่าไม่ต้องโค่นหรอกเอาไว้เป็นร่มเงา เอาไว้อย่างนี้แหละ ปลูกกว่าจะโต ปล่อยมันเถอะเขาไม่เป็นก็ช่างเขา เอาไว้เป็นร่มเงา ตรงนี้ก็มีทุเรียนอยู่ต้นนึงเนาะแบบว่าเราไม่ค่อยได้ให้น้ำแล้วไผ่กิมซุงก็ดูดน้ำเข้าไปกินหมดก็แห้งตายตายไปแล้วค่ะ ตายไปที่แล้ว นี่ค่ะ รุ่นเดียวกันสูงใหญ่ประมาณนี้แล้วค่ะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ สูงใหญ่ประมาณนี้ ถ้าเราตัดต้นมะม่วงไปก็แบบถ้าลมมาอะไรมาเนี่ย ต้นทุเรียนก็จะหักจะโค่น อย่างไผ่กิมซุงนะเราจะเอาไว้แถวนึงเอาไว้บังลมค่ะ เผื่อลมมาเนาะต้นผลไม้ของเราที่มันอยู่ในสวนนี่มันก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ทุเรียนก็เริ่มโตขนาดนี้แล้ว ก็เลยจะทยอยตัดไผ่กิมซุงทิ้งไปค่ะ นี่ค่ะ เวลาหน้าฝนก็ตกแฉะค่ะคุณผู้ชม เวลาหน้าแล้งนี่ก็แล้งจริงๆ น้ำให้เท่าไหร่ก็ไม่ชุ่มฉ่ำแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทุเรียนเขาชอบน้ำเนาะแต่ไม่ชอบแฉะ อันนู้นก็เป็นขนุนแดงสุริยาอะไรนั่นแหละ ไม่เคยติดลูกเลยค่ะ พาชมสวนตอนเย็นๆ ชมสวนหน้าแล้งค่ะ ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้เห็นอย่างนี้เนาะ เวลาฝนตกมานี่งาม งามแล้วก็กอใหญ่นี่ค่ะ เราไม่ได้ให้น้ำเขาเนาะ เขาก็แตกกอจริงอยู่แต่ว่าสั้น หน่อเขาก็สีม่วงเนาะ ปกติมันก็ต้องสีขาว แห้งแล้งค่ะ น้ำก็ต่อท่อลงใส่แค่ต้นผลไม้ค่ะ เราไม่เปิดเป็นสปริงเกอร์ค่ะแถบนี้ เพราะว่ามันไม่มีผักอะไรก็มีแต่ผลไม้แล้วก็ตะไคร้มีข่า ข่าตะไคร้เนี่ยไม่รดน้ำก็ได้ เพราะว่าเราไม่ทำพาณิชย์เนาะ คืออยากขายเร็วอยากให้เข้างามนี่ก็ปั๊มน้ำรดอย่างว่านั่นแหละ แต่นี่เราไม่มีน้ำพอก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไร ดูสิคะบนเขาแห้งแล้ง นี่ค่ะจะให้น้ำเปียกๆอยู่นี่ค่ะพริกกะเหรี่ยงค่ะ สองแปลงนี้พริกกะเหรี่ยงทั้งนั้นเลยค่ะ มะม่วงปีนี้กลัวลมหรือยังไงไม่ค่อยติดลูก ปีที่แล้วลูกดกมากๆ ปีนี้ไม่ค่อยติดลูกค่ะ อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยง สองแปลงค่ะ ดูผักชีสิคะ เริ่มเป็นดอกแล้ว แบบนี้หอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวปล่อยไว้ให้เขาเป็นเม็ดเนาะ เราจะได้เก็บเม็ดไว้ไปตำพริกค่ะ ตำพริกแกง ตำใส่ เวลาทำกับข้าวเนี่ยจะหอมมาก เม็ดผักชี นี่ค่ะ ส่วนหน้าแล้งค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อันนี้เป็นป่าผักกวางตุ้งฮ่องเต้ เป็นกวางตุ้ง แล้วก็เป็นผักขี้หูด ผักขี้หูดก็ไม่มีเวลาได้มาเก็บไปทำพันธุ์เลยค่ะคุณผู้ชม บ้านเริ่มตัดหญ้าแล้วค่ะ ตัดหญ้าให้ผลไม้ ทุเรียนก้านยาวก็ดูสิคะ ใบทำไมเป็นอย่างนั้นเนาะ นี่ค่ะคุณผู้ชม เขาขาดน้ำเนาะ จะไปไหนครับ ไหนดูซิมือมีอะไร ไหนแม่ดูซิ ไหน ว้าย ไหน ผู้บ่าวน้อย ผู้บ่าว อย่าไป อย่าไป นี่ นี่มาดูต้นอะไรนี่ เดี๋ยว นี่ต้นหมากเม่า ต้นหมากเม่า อู้ โตแล้ว ต้นหมากเม่า นี่ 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 ต้นหมากเม่า ว้าว ต้นหมากเม่า ปลูกไว้สามต้น ต้นหมากเม่าเริ่มโตแล้ว ว้าว เดี๋ยว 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 อันนี้ผักอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่ผักเชียงดา ว้าว นี่ นี่ นี่ผักเชียงดา เออ หน้าฝนคงจะงาม นี่ นี่ นี่ขาดน้ำเนาะ นี่คือผักเชียงดา หวานมาก แกงใส่ปลาย่าง หรือไปลวกกับน้ำพริก มะยงชิดก็กำลังติดลูก ปีนี้ก็ติดไม่เยอะก็เก็บกินไปเรื่อยๆ ลูกไหนสุกก่อนก็เก็บไปกิน ว้าว ไม่ดึงมะม่วงนะครับ ดูสิ เดี๋ยว ดู ดู ให้คุณผู้ชมชมมะม่วงน้ำดอกไม้ ว้าย ดก มะม่วงต้นนี้ดกมาก ว้าว นี่ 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 ม่วงน้ำดอกไม้ ต้นใหญ่ ลูกใหญ่ ลูกดกมาก ต้นเตี้ยๆ ครับ เป็นพืชผักและผลไม้ผสมผสาน อันนั้นลูกอะไรนะ ต้นอะไรนะ นึกชื่อไม่ออก อะไรก็นึกไม่ออก คุณผู้ชมคะ ที่ของภาคใต้ <laughs> ปลูกสองต้นคู่กันเลย ค่ะ บรรยากาศยามเย็นกับสวน บ้านสวนชินโชติค่ะ กำลังเข้ามาปรับปรุงอีกแล้วค่ะ ตัดหญ้าค่ะคุณผู้ชม ตัดหญ้าแล้วก็ดูน้ำดูท่าให้เขา อ้าว ไม่ดึง ไม่ดึงลูก ยางมะม่วงกระเด็นใส่ตา ไม่เอา ไม่เอา ว้าว ไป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  ยายจ๋าพาไป บรรยากาศยามเย็นค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณมากๆ ที่แวะเข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ